สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พากินพาทำ
สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยววันนี้พากิน
สุกี้ยากิ
สุกี้ยากี้นะคะ
อร่อย
น้ำเดือดแล้วนะใส่คนอร์ไปสองก้อน
เมนู ง่ายๆสุดเด็ดเคล็ดไม่ลับ ลุยเลยจ้า
ต้มไปเลยนะคะต้มไปเลยนะคะ
ต้มน้ำเดือดก็ใส่คนอก้อนหมูสองก้อนนะคะ
หมู
ใส่ลงไปเลยจ้า
ชิ้นหมูนะคะ
ใส่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ หมูสไลด์
ต้มไปเลยนะคะ
ใส่ต้มไปเลยนะคะ
ค่อยๆคน
น้ำเดือดแล้วนะคะ
อร่อยอร่อยนะ
ใส่หมูเด้งลงไปเลยค่ะหยอดเหมือนขนมนะคะเล่นขายของนะคะ
ทานอร่อยอร่อยง่ายๆสไตล์ป้าแบมนะคะเมนูง่ายๆ
หยอดหมูเด้งลงไปเลยค่ะ เป็นคำๆตามใจชอบนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ
อืม อร่อยอร่อยจริง
งานนี้เนื้อเนื้อล้วนๆนะคะ เน้นเนื้อล้วนๆนะคะ ทานเนื้อเยอะๆ <laughs> ของชอบของลูกสาวนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี อร่อยมากเลยค่ะ
กินกันค่ะสุกี้ฝีมือป้าแบม
หมูสไลด์แผ่นสันคอหมูนะคะ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะคะ หมูเด้งนะคะ
ลูกสาวนะคะ
แล้วก็
อร่อยอร่อยค่ะ
ขาดไม่ได้ก็คือ เต้าหู้ไข่นะคะ เต้าหู้ไข่แล้วก็
ใส่ไปเลยนะคะใส่ไปเลย
ไข่ไก่อีกสองฟองนะคะเพียบเลยนะคะ
ให้ผักใส่ผักหลัง
มากด้วย
ต้องให้ไข่ไปนะคะ
คุณค่าทางอาหารนะคะ
ไปเลยค่ะ
ครบห้าหมู่โลแคลอรี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ทานสุกี้ยากี้แล้วไม่ต้องทานข้าวนะคะ อิ่มท้องไปนานเลยนะคะ
ก็ได้
อร่อยอร่อยนะคะ
ง่าย
แค่ต้มแบบนี้ก็
ใส่เข้าไปเลย
ไม่ต้องปรุงรสก็อร่อยแล้วค่ะ มาทานกับป้าแบมนะคะ สุดยอดเลยจ้า ใส่เต้าหู้ไข่ไปสองก้อนนะคะ
สุกี้ยากี้
ค่อยๆคนนะคะ จะเละนะคะ น้ำเขาเดือดนานแล้วนะคะ ทุกอย่างโอเคนะคะ
ไข่แล้วนะคะ
ใส่ไข่ไก่เลยจ้า ตอกเข้าไปเลยนะคะ คนคนคนนิดหน่อยนะคะ ให้ไข่เขาแตกกระจายไปนิดหน่อยให้น้ำเข้มข้นนะคะ น้ำนวลนัวนะคะ
จ้า
อร่อยอร่อยนะคะ ทานเยอะๆมีวิตามินนะคะ
อร่อยอร่อยจ้า
ทานแบบนี้ทุกวันตอนเย็นนะคะ
จะกิน
ไม่อ้วนนะคะ
สุกี้ยากี
อร่อยมากเลยค่ะ
้
ต่อไปก็ใส่ผักเลยค่ะ ผักใส่รายการสุดท้ายนะคะ ใส่ผักกาดขาว
กี้ยากี้นะคะ
ผักไร้สารจากดอยคำนะคะโครงการหลวงนะคะ
กี้ยากี้จ้า อร่อยอร่อยนะ
สนใจก็สั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยจ้า
สุกี้ยากี้ป้าแบม
อร่อยอร่อยนะคะ ผักไร้สารดอยคำนะคะ
ทานนะคะ
หวานหอมอร่อยนะคะ
เยอะๆเลยจ้า
มาทานกับป้าแบมนะคะ เอฟซี
ชิม
ชมคลิปจบกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
อร่อยนะคะสุกี้ยากี้จ้า
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปต้องอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
อร่อย
ลงคลิปใหม่ทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกาและ
เสิร์ฟ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
เลยนะจ้า
วันนี้ก็เป็นวันพญาวัน ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกบ้าน เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
นะคะ
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ รวยๆปังๆนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
อร่อยอร่อยค่ะ
อายุมั่นขวัญยืน มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ
เดือดอร่อยแล้วนะเจ้าลำแท้เจ้าสุกี้ยากี้สูตรป้าแบมเจ้าลำแต่ลำว่าเจ้าขนอสองก้อนเนาะหมูสไลด์ลูกจิ้นหมูลูกจิ้นเนื้อไข่สองแก่นนะเจ้าผักกาดขาวผักผักกาดขาวเจ้าผักกาดขาวนะเจ้าเต้าหู้ไข่นะเจ้ากินกับป้าแบมนะเจ้าลำแต่ลำว่าอร่อยอร่อยเจ้าสุกี้สุกี้เจ้าสุกี้ฉลองวันพญาวันเจ้ากินกับป้าแบมนะเจ้า
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เอฟ ซี ทั่วโลกนะเจ้าอร่อยอร่อยนะเจ้าลำแต่ลำว่าเนาะเหมาะขนาดนะเจ้าก็มาตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟได้นะเจ้าดูตีนจักใหญ่นะเจ้าก็มาตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟนะเจ้าอร่อยอร่อยเจ้ากินนักๆนะเจ้าโตวันโตคืนอร่อยอร่อยเจ้ามามากินด้วยกันนะเจ้าอร่อยขนาดเลยเจ้าสุกี้นะเจ้าสุกี้ฝีมือป้าแบมนะเจ้าลำเต้ลำว่าลำขนาดนะเจ้ากินฮ้อนๆด้วยกันนะเจ้ามอกมอกเจ้ามากินด้วยกันนะเจ้าสุกี้ยากี้เจ้าสุดยอดความอร่อยทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะเจ้าโชคดีปีใหม่นะเจ้าโชคดีสงกรานต์นะเจ้าขอให้โชคดีมีชัยสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยปลอดภัยจากทุกอย่างนะเจ้ามีเงินใจบักขาดมือมีกินนะเจ้ารวยๆปังๆคลิปปังๆกันนะเจ้าพี่น้องนะเจ้าขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะเจ้าเมนูง่ายง่ายนะเจ้าป้าแบมต้มสุกี้นะเจ้าง่ายขนาดเลยนะเจ้ามากินกับป้าแบมนะเจ้าขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแบมตัวนะเจ้าขอให้มีความสุขนักๆนะเจ้า